นี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นหมากข่าแต้บ่ นี่หรือหยังก็ผมก็จำบ่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวเอาไปฝากผู้สาวครับ ผู้สาวไม่เคยกินนะบุนี่ ผู้สาวมีของมาฝาก
เออ
หมากอิหยังบุนี่
คืออะไรอ่ะเอ้ยโทรศัพท์ฉันนะ
อุ๊ย อุ๊ย sorry sorry มองไม่เห็น
แก คืออะไรอ่ะ
เคยกินบ่ใหญ่ๆแนวนี้
ไม่เคยกินแต่อยากกินเพราะมันใหญ่
เขาว่ามันกินได้มันมันดีพะนะ
กินยังไงกินตรงไหน
ก็กัดกินเลยแหล้ว
อยากกินนะ
ใช่
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่รู้ มันต้องเอาไปผ่าออก มันจะเป็นเม็ดอยู่ข้างใน มันจะเป็นเม็ดอะ
เป็นเม็ดเหรอ
ใช่
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
ไหนเราเอามีดมาเนี่ยเราจะลองผ่าไงอ่ะ
มันจะเป็นเม็ด ถ้ามันแก่ๆเม็ดจะดำ
ถ้าไม่แก่ล่ะ
ถ้าไม่แก่มันก็จะขาวๆหน่อย
ถ้าเริ่มแก่
ก็ดำ เม็ดจะดำมาแหละถ้ามันแก่
ใช่ไหม
แต่มันอร่อยมัน
แต่อันนี้เป็นสีอะไรเนี่ย
น่าจะเป็น อันนี้มันยังอ่อนอยู่ มันน่าจะเป็นสีขาวนวลชมพู
เหมือนของหนูไหม
ฮะ
เหมือนตัวสีผิวหนูไหม
ใช่ๆๆๆสีคล้ายๆของหนู เดี๋ยวบอกให้กิน
ขอให้กินหน่อยใครอยากชิมบ้านทุกคนเอิ้นว่าอะไรคะนี่มันคืออะไรเอ่ย
รอแป๊บนึง เออเขาเรียกว่าอะไร
มันคืออะไรหาอะไรมาให้ฉันอีกแล้วนี่
บักข่าแต้บ่ เอิ้นแต้ เม็ดบักแต้
เรียกว่าอะไรนะ
บักแต้ บักข่าแต้ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บ่ค่อยได้เอิ้นนะครับ บ่ค่อยได้กิน
ภาษาอีสานเรียกว่าบักข่าแต้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวปอกให้แป๊บนึง นี่ครับ แกะออกเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ครับ แกะเสร็จแล้วครับผู้สาว
เอามาดูหน่อย
นี่เห็นไหม เม็ดมันจะขาวๆเหลืองๆเม็ดชมพูชมพู
เฮ้ยทำไมมันเหมือนมะเอ๊ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ เขาต้อง มันเหมือนเม็ดขนุนอะ
เม็ด
เม็ดต่อ อ๋อไม่ใช่ <laughs> เนี่ยถ้ามันแก่มาตรงนี้เป็นสีดำ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนเดิม เหลืองๆขาวๆนวล
ถ้าแก่แล้วก็คือกินไม่ได้
ๆ ใช่ มันก็เอามาขูดๆกับถนนขูดแบบอะไรก็ได้มันจะร้อน เอามาจี้ดีกว่าเด็กเอามาจี้
ตอนนี้แค่อยากรู้เรื่องกินค่ะแกสาธยายไปไหนอันนี้ก็คือกินได้ไหมเนี่ย
เคี้ยวกินหมดนะครับหยอกๆๆแกะกินข้างในมั้งนี่ปอกตรงนี้กิน
แบบ
เออกัดเลยก็ได้เออกัดแล้วเออกินตรงขาวๆมันแหละตรงเนื้อมัน เป็นไงรสชาติ
ไม่มียางใช่ไหม
ไม่มีนุ่นยางอยู่นุ่นจะเอามามัดอะไรมัด
ไม่มันฝาดฝาดอ่ะ
อ๋อ ก็เปลือกมันไง
นี่เหรอ
เออใช่แกะออก
นี่ไง
นั่นแหละ
กินอะไรนะ
ใช่ลองกินดู เป็นไงรสชาติเป็นไง
เหมือนไอ้นี่น่ะ
เหมือนอะไร
เหมือนเม็ดมะขามที่มันยังไม่ได้คั่วน่ะ
ใช่ไหม
เออ
อร่อยไหม
ก็ได้อยู่มันเหมือนเม็ดมะขามเลย
<laughs> ใช่ไหม
อืม
อร่อยละสิ
เม็ดมะขามที่มันยังไม่ได้คั่วน่ะ
อืม
ใช่ไหม
ผู้ใดเคยกินเนี่ยครับเนี่ย
แล้วมันก็เป็นยางๆด้วย
<laughs> ตอนเป็นเด็กน้อย กินบ่อยอยู่นะครับตอนมันยิงหายิงกะปอมยิงไอ้ หา จับกะปอมไปก่อนนะ
มันเป็นยางๆอ่ะ
อืมอร่อยไหม
เป็นลื่นๆอ่ะใช่ไหม
โอ้โอ้ตอนเป็นเด็กน้อยไปหาของกะปอมไปหานี่ก็ปีนต้นไม้แล้วนี่ไปหาเก็บ
ก็แปลกดี
อืม นี่ก็หลายปีแล้วบ่ได้กินพอดีก็ตัดต้นไม้พอดีก็เลยไปเก็บมา
ก็ไม่ได้อร่อยแต่ก็ไม่ได้แย่
อืม หนาเก็บมาแซ่บมันๆอยู่
เรียกว่าอะไรนะ
แต้บักข่าแต้
เราลอง search สิ
โอ้บ่ได้กินมาหลายปีแล้วพอดีน้าเลาเก็บมา อร่อยอร่อยอร่อย
มาแต่
ข่าแต้ ข่าแต้
นี่
ใช่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร
มะค่า
เออมะค่า
แต้
อืมใช่ โอเคครับถือว่าเป็นมะข่าแต้ครับ
โอเคค่ะสรุปรู้แล้วค่ะว่ามันคือมะค่าแต้
อืม กินได้ด้วยอร่อย มันสามารถเอาไปทำสุกได้นะครับไปต้ม
หนูเว้าอีสานเป็นแต่ว่าบ่ได้รู้ลึกปานนั้นนะคะเพราะว่าบ้านโดยปกติบ้านหนูพูดโคราชกัน
อืม
ก็จะไม่รู้ว่าอีสานมันต้องพูดว่า เออรู้ไม่รู้ว่าอีสานต้องพูดว่าอะไร แล้วเราจะแปลจากอีสานมาเป็นไทยแล้วก็ไม่เข้าใจ
อืม นั่นแหละโอเคตามนั้น
แต่ที่รู้ๆก็คือ บะค่าแต้เจ้า
กินครั้งแรกใช่ไหม เพิ่งกินเคยกินครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกในชีวิตเลยจริงๆ
อ๋อ
แต่เหมือนรสชาติมันเหมือน เป็นมะขามที่มันยังไม่ทันได้คั่วน่ะ
อืม อืม โอเคสรุปแล้วกินได้อร่อย
กินได้
อร่อยไหม
อร่อยไหมไม่รู้
<chuckles>